ครับเอฟครับ5 4 3 2ครับ เป็นยังไงบ้างครับที่ความรู้สึกได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรม Flag of Nation หรือที่ชื่อว่าวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะ ซึ่งถือว่าเป็นการ ที่ทำให้พวกเรานะครับรวมใจกันไป ส่งแรงใจให้กับทางทัพไทยนะครับที่นักกีฬาทั้งหมดที่จะไปแข่ง โอลิมปิก โตเกียวเกม 2020 นะครับ ก็เอสก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ส่งแรงใจไปร่วมเชียร์ในครั้งนี้ เพื่อจะให้นักกีฬา มีกำลังใจในการนำเหรียญทองหรือเหรียญอื่นๆ กลับมาให้กับประชาชนชาวไทยได้ชื่นใจในสถานการณ์ช่วงโควิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ผมขอถามเพิ่มเติมครับในฐานะของ AIS ครับ มองเห็นความสำคัญยังไงกับกิจกรรมครั้งนี้ครับ
AIS มองว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ และก็ AIS เป็นส่วนหนึ่ง และเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งในการที่จะสนับสนุนกิจกรรมดีๆ ของ คนไทยที่จะช่วย นำสิ่งดีๆ กลับมาให้กับคนไทยโดยเฉพาะนักกีฬาไทยที่ไป แข่งขันณ โตเกียว นะครับ แล้วก็หวังว่า กิจกรรมครั้งนี้จะนำแรงใจแรงเชียร์ของคนไทยนำไปสู่ให้นักกีฬาหรือทัพนักกีฬาไทยนำเหรียญทองกลับมาเป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์อีกเหรียญหรือหลาย ๆ เหรียญต่อไปในข้างหน้าด้วยครับ